เรื่องเล่าในคืนสยอง ผมเชื่อว่าหลายโรงเรียนนั้น น่าจะมีประวัติเกี่ยวกับห้องนาฏศิลป์ หรือห้องที่ใช้ซ้อมรำ เวลาที่มีงานหรือกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมา และผมก็ยังเชื่ออีกว่า หลายคนนั้น น่าจะมีเรื่องเล่าและประวัติที่น่าขนลุกเกี่ยวกับห้องห้องนี้อย่างแน่นอน เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของผมครับ ซึ่งนั่นก็คือน้องสาวแท้ๆของผมนี่เอง น้องสาวของผมมีชื่อว่าเปิ้ล เธอเป็นเด็กนักเรียนชั้นม ห้า ที่มีหน้าตาสะสวย แถมเธอยังเป็นที่รักใคร่ของบรรดาครูในโรงเรียนอีก ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือกิจกรรมเธอก็มักจะทำออกมาได้ดีเสมอ และผมเองก็ภูมิใจกับสิ่งที่น้องสาวของผมเป็นอยู่ในตอนนี้อย่างมาก แต่แล้ว ความสุขมันก็อยู่กับเราได้ไม่นานครับ เพราะเมื่อทางโรงเรียนได้จัดงานกีฬาสีขึ้น และเปิ้ล ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นนางรำในการเปิดพิธีร่วมกับเพื่อนอีกห้าคน และเหตุนี้ จึงทำให้น้องสาวของผมกลับบ้านดึกอยู่บ่อยๆ เพราะเธอจะต้องอยู่ซ้อมรำกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียน จนอยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่ผมเลิกงานเร็ว ผมจึงได้แวะเข้าไปรับน้องสาวของผมมาด้วยเลย เพราะโรงเรียนของน้องสาวของผม มันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว ระหว่างที่ผมนั่งรอน้องสาวผมอยู่ใต้ต้นไม้ ที่มีม้าหินอ่อนสำหรับนั่งอยู่หน้าตึกที่น้องสาวของผมกำลังซ้อมอยู่ในตอนนั้นก็มีกลุ่มนักเรียนหญิงประมาณ สองถึงสาม คนที่นั่งทำงาน และคุยกันเสียงดังพอควร จึงทำให้ผมได้ยินเรื่องราวที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่บ้าง แต่สิ่งที่พวกนั้นกำลังพูดถึง มันก็เกี่ยวกับห้องนาฏศิลป์ ตอนแรก ผมไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่พอฟังไปได้สักพัก ผมก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจมากขึ้น และในสมัยที่ผมเรียน ผมก็เคยได้ยินมาบ้าง ใครๆก็ชอบบอกว่า ห้องนาฏศิลป์นั้นมีผี ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ทำเป็นเฉยๆบ้าง เวลาที่ได้ยินเพื่อนพูดถึง แต่วันนี้ สิ่งที่นักเรียนหญิงกลุ่มนี้กำลังพูดถึง กลับทำให้ผมรู้สึกสนใจ เพราะหนึ่งในนั้น เขาบอกว่าเขาเคยเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยกำลังรำอยู่หน้ากระจก หรือบางครั้ง ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นมา หรืออยู่ดีๆก็มีเสียงร้องเพลงดังขึ้น แต่ก็มีหลายเหตุการณ์แล้วแต่คนจะได้พบได้เจอ แต่ประเด็นที่ผมฟังแล้วรู้สึกน่ากลัวสุดๆก็คือ เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปรำในห้องนาฏศิลป์แบบท้าทายหรือหยิบอุปกรณ์ต่างๆมาเล่นโดยไม่สนใจว่า สิ่งเหล่านั้นมีครูหรือไม่ ด้วยความสนุกกับสิ่งที่ทำไป สุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ประสบอุบัติเหตุรถชน แต่สิ่งที่แปลกก็คือ เธอเสียชีวิตโดยมีท่าทางเหมือนกับตั้งรำอยู่ ผมรู้สึกขนลุกทันทีเมื่อฟังเรื่องนี้จบ และเป็นจังหวะเดียวกันกับน้องสาวผมเดินมาหาพอดี ทำให้ผมสลัดเรื่องที่ได้ยินเมื่อกี้ทิ้งไป และผมกับน้องสาวก็เดินขึ้นรถไปทันที ในระหว่างทางที่ผมกำลังขับรถกลับบ้าน ผมรู้สึกว่าวันนี้มันดูแปลกๆ รู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังจ้องมองอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เพราะเหตุนี้ ทำให้ผมเหลือบมองกระจกมองหลัง และสิ่งที่ผมได้เห็นก็คือ มีผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่เบาะหลัง ด้วยความตกใจ ผมเหยียบเบรกรถกระทันหัน จนเกือบเสียหลักลงข้างทาง แต่โชคยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร และด้วยความตกใจ น้องสาวของผมจึงได้หันมาถามกับผมว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ผมเลือกที่จะโกหกเธอไปว่ามันไม่มีอะไร และหลังจากนั้น มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ บางคืน ผมก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าห้อง หรือบางครั้ง ก็จะได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นมา หรือเจอหนักหน่อยก็คือน้องสาวของผมชอบลุกขึ้นมารำกลางดึก ทั้งที่เวลานั้นมันไม่ใช่เวลาซ้อมรำเลยสักนิด ผมพยายามหาคำตอบจากเรื่องนี้มานานหลายวันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของผมหรือเปล่า แต่ก็ดูทีท่าว่าจะไร้คำตอบอยู่ดี และก็มาถึงวันที่น้องสาวของผมจะต้องรำเปิดพิธี แต่ในวันนั้น ผมรู้สึกว่าน้องสาวของผมไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ ทำให้ผมรู้สึกเป็นกังวลใจมากครับ กลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับน้องสาว ระหว่างที่ผมกำลังคิดหนักเรื่องนี้อยู่ จู่ๆกลับมีเสียงร้องกรีดดังขึ้นมา ทำให้ผมและครอบครัว ที่รอถ่ายรูปกับน้องสาวที่กำลังแต่งตัวอยู่บนอาคาร พากันลุกขึ้น และตรงไปยังเสียงกรีดที่ดังขึ้นมาเมื่อกี้ ภาพตรงหน้าที่ผมและครอบครัวได้เห็นก็ทำเอาเข่าทรุดขึ้นมาทันทีเลยแหละครับ เพราะมันเป็นภาพที่น้องสาวของผมตกลงมาจากตึกชั้นที่สามนอนจมกองเลือดอยู่ตรงหน้า และสิ่งนี้ก็ทำให้ผมจุกจนพูดไม่ออก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากและไม่สามารถทำใจได้ แทนที่ผมและครอบครัวจะได้ถ่ายภาพสวยๆกับน้องสาว กลับเปลี่ยนเป็นได้ภาพขาวดำในงานศพแทน หรือสิ่งที่ผมได้พบเจอมาหลายวันนี้มันจะเป็นสัญญาณเตือนผมตั้งแต่แรก แต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่า สิ่งลี้ลับพวกนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ หลังจากงานศพของน้องสาวของผมได้ผ่านไป ผมจึงได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามกับคนที่เคยซ้อมรำกับน้องสาวของผม ว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือเปล่า คำตอบที่ได้ก็คือ มันมีอยู่วันหนึ่ง พวกเขาได้หยิบเอาเครื่องประดับมาใส่เล่น ทั้งๆที่ครูก็ได้กำชับว่าอย่าหยิบเอาของพวกนั้นไปเล่นมั่วๆ ซึ่งทุกอย่างในห้องนี้ล้วนแต่มีครูที่นับถืออยู่ แต่ด้วยความที่ไม่เชื่อของกลุ่มน้องสาวผม จึงได้พากันหยิบมาใส่เล่น และหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วชฎาเล็กๆที่อยู่บนหัวน้องสาวผมก็ได้ตกลงมา ทำให้ปลายชฎามันหัก และด้วยความกลัวที่จะถูกครูดุและลงโทษ น้องสาวของผมจึงทำสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมา นั่นก็คือเธอใช้เท้าเหยียบจนแบน และโยนทิ้งไปทางหน้าต่างด้านหลังอาคาร ก่อนที่เธอจะแอบซื้อชิ้นใหม่มาวางไว้แทน ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของผมครั้งนี้ จะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม เพราะก่อนหน้าที่น้องสาวผมจะพลัดตกตึกลงมา เพื่อนน้องสาวผมคนหนึ่งบอกว่า มีคนเรียกน้องสาวของผมไปถ่ายรูปที่ตรงระเบียง คิดว่าน่าจะเป็นครูหรือไม่ก็เพื่อนร่วมชั้น แต่พอหันไปอีกที น้องสาวของผมก็ปีนขึ้นระเบียง แล้วพลัดตกลงมา พอผมได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น หรือไม่เชื่อ ก็ไม่ควรที่จะไปลบหลู่หรือท้าทายเล่น เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบัน อนาคต เราไม่สามารถที่จะมองเห็นมันได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นสิ่งไหนที่ควรบูชา หรือเขาห้ามไปล่วงเกิน ต่างคนต่างอยู่และใช้ชีวิตจะดีกว่า ความเชื่อ แต่ไม่ได้ศรัทธามันก็มีอยู่จริง และเรื่องทั้งหมดมันก็มีเพียงเท่านี้ครับ และก่อนที่จะลากันไป ผมก็อยากจะรู้ว่า ในโรงเรียนของทุกคนนั้น มีเรื่องราวขนหัวลุกเกี่ยวกับห้องนาฏศิลป์แบบนี้ไหม ถ้ามีแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ และหากดูคลิปนี้แล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย